หนูหนูขั้นเบิกไม่นะมันบ่เรียนน่ะ
อยู่ไสล่ะเกี่ยวหั่น
หน้าเพชรเลิศปะนะ
เตะ
อยู่หน้าเพชรเลิศข้างหน้าบ่เรียนหรอเกี่ยวเอา
โอ้
ถ้ามันเพียงเพียงเรียนเรียน
โอ้ถ้าแม่นว่าอันเห็นหญ้าแล้วบ่อยากกินเพื่องก็เลยอันเอาไปเสื่องไว้ <laughs> เสื่องหญ้าว่าซั่น เกี่ยวหญ้าได้ล้อหนึ่งล่ะ บัดนี้ <laughs> เอามากินเพื่องก่อนกินเพื่องแล้วจะกินหญ้า พุ่นน่ะหญ้าเต็มหนึ่ง <laughs> หญ้าเต็มล้อหนึ่งติ
ไปไว้ครับ
เอาไปไว้พุ่นบ่หม่องอันคอเขาบ่ โอ้จะเอาอันให้มันกินหญ้าก็จะเอาไปบ่
เพื่อนก่อนหรอกก็กินยาแล้วจะเอาไปลบของเขา
กิน โอ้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 มาหยังบัดนี้
มันเห็นหาเหามันไปจะหาเหาเห็นไหม
มาหยังบัดนี้ โอ้โอ้โอ้ว่าสิหาเฮาให้ติโอ้เจ้าของว่าสิหาเฮาให้ติ
ปลายเหาปลายหางปลายมือปลายเพิ่นมีแห้งคนละยามมาหาคนเนี่ยมันเห็นคนมันสิยางใส่คนเลยเหาเต็มหาง
บ่ ติ โอ้
คนเลยเจ็บเหาให้มันคนละลูกละ
ติ เออ เห็นเห็นเพื่อง เห็นหญ้าก็จะกินหญ้าเลยเนาะบ่อยากกินเพื่องเลยติ
ช่วยมันลื่นคนเลยมันเห็นคนมันสิ
มันลืมคนละติ
มันลื่นเขา
เออ มันจะจับจับหาหางมันดูเนาะ
เอาหางเขาลื่นเขาละ
เสื้อแดงก็บ่ตื่นได้ติ <laughs> เสื้อแดง
เป็นหยังบอก
<laughs> เสื้อแดงก็บ่ตื่นว่ะ
เอาบายมันไม่แห้งมันหรอกบายมัน
เอากินหญ้ากินเพื่อง
ไปกินข้าวจะข้าวก่อน
อัดบ่
ครับจะข้าวก่อน
อันนี้มากินหญ้ายามมื้อเช้า กินเพื่องกินหญ้า เลี้ยงควายก็เอาหญ้าเอาเพื่องให้กินมันก็อ้วนแหล้วเนาะ เพราะว่าดูแลเอาใจใส่แหละ ตื่นเช้ามาเจ้าของก็หาเพื่องหาหญ้าให้กิน หาน้ำหาท่าให้กินน่ะ ดูแล ดูแลอย่างดี เลี้ยงควายแม่แห่งได้หลาย อ้าวตัวนี้คือสูงแท้ควายตัวนี้สูงสูงเลยนี่ ควายแม่นี่สูง คอกนี้กะ คอกนี้ควายคอกนี้กะคันอยู่ควายคอกนี้ ควายเทือกสองตัวนะเพิ่นขายนะบ่เห็นละ สองตัวใหญ่นะสองยังแต่ตัวน้อย ขายไปแล้ว ก่อนที่จะปล่อยออกทงอันนี้ก่อนที่จะให้ให้ให้ควายไปทงมากินหญ้าก่อน กินหญ้ากินเพื่อง เจ้าของไปเกี่ยวเกี่ยวหญ้ามายังบ่ทันได้กินข้าวจ้ะ เมื่อกินข้าวค่ะ เบิ่งควายถ่าเลยเด้อพุ่นน่ะ <laughs> ผู้ถ่ายคลิปก็เบิ่งควายถ่ายแล้วเลย ยามมันออกไปหาอัน หารถพุ่นน่ะ <laughs> กินหญ้าเบิดแล้วก็เอาเพื่อเอาอันกินเพื่องเบิดแล้วก็เอาหญ้าหญ้าเบิดแล้วก็กินเล็มหญ้าโอ้ได้กินตลอด ได้กินตลอดมันก็อ้วนก็ใหญ่ ให้ลูกมันมัน คอกนี้หันบ่ค่อยมีตัวผู้ได้มีแต่ตัวเมียตัวเมียหลายหลาย ตัวเมียเยอะคอกนี้ ตัวน้อยนี่มันอยากอันนั้นติ เห็นคนมันอยากให้คนหาเห็บให้ จะขอหาเห็บให้มันเนาะ อยู่น้ำคน เลี้ยงคน สล็อตสแลดอะไร สล็อตสแลดอยู่พุ่นดิ ยืนสล็อตสแลดอยู่ทางนั้น อยู่ในโฮม ควายกินหญ้า สูงสูงแน่ตัวนี้ ถ้าแม่เพื่อนเอาพ่อพันธุ์ที่มัน มันดังๆ ที่มันตัวใหญ่ๆมาใส่น่ะ กะสิคักอยู่ได้เนี่ย เพื่อนเพิ่นบ่ได้เอาพ่อพันธุ์ที่มัน ใหญ่ๆมาใส่น่ะ เพราะว่าควายแม่เพิ่นน่ะมันจะสูงแล้วมันก็ โค้งมันก็ ท้องมันก็อ้างอยู่ สูงอีก วันนี้มันมันอยู่ในคอกเดียวกันมันก็เลยบ่อันบ่ยาวนะเพิ่นบ่ได้เอาพ่อพันธุ์ยาวๆสูงๆมาใส่ มันก็เลยจะประมาณนี้แหละ คอกคอกควาย คอกควายนี้อยู่ดอนทอย ดอนทอยใกล้ตลาดดอนทอยนะคะ ดอนทอยอยู่ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ แต่ตลาดนะปิดอยู่ค่ะยังไม่เปิดค่ะตลาดดอนทอยนะคะ ช่วงนี้ก็ปิดโควิดค่ะ ยังไม่มีวี่แวว ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะเปิด เพราะว่าช่วงนี้ก็คนไปหากันบ่ได้ เห็นกันหนทางกันมีฮอดยานกันเลย ใส่หน้ากากอยู่บ่ได้ถามกันบ่ได้คุยกันนะ เป็นคนแปลกหน้าไปเลย คุมื้อนี้หันอยู่ยากละ มีเฮือนก็บ่มีคนอยู่ละ มีข้าวก็บ่มีคนกิน หนทางก็สิบ่มีคนย่างแล้วล่ะ มีแต่คนขี่รถหั่นนะ เพราะกว่าสิขี่รถนี่ว่าย่างย่างในหนทางหั่นถ้าผู้ใดบ่ใส่หน้ากากนี่บ่คุยนำเลยย่างผ่านเลย คือบ่ฮู้จักกันนี่แหละ อันนี้ขี่รถขี่รถก็ยังย้านได้หั่น เพิ่นว่ามันสิกระเด็นใส่ว่าซั่น เอ้า มันสายพันธุ์ใหม่โควิดสายพันธุ์ใหม่มันสิกระเด็นใส่ว่าซั่น <laughs> ย่างไกลกันบ่ได้ขี่รถขี่รถไกลเลย อันนี้คือบ่มีคนย่างละมีแต่คนขี่รถ เฮือนก็บ่มีคนอยู่เพราะว่า คนก็ไปทำงานเนาะ บางคนก็ไปทำการทำงาน บัดนี้ช่วงนี้โควิดบัดนี้ ทำการทำงานก็ สิได้กลับบ้านกลับเมืองกลับช่องแล้ว สิได้มาอยู่บ้านอยู่เมืองแล้ว มีข้าวบ่มีคนกินเพิ่นว่า แม่นบ่ ถ้าแม่นว่าไปเบิดอันเบิดโลกผู้ใดเนาะจังจังสิเหลือ จังสิมีคนกินติ อันนี้เป็นคำคำทำนาย คำบรรยายของ ของคนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่เก่า โอ้มาพี่ละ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  เอาย่างมาย่างมาไกลๆมาให้ทายเนี่ย อันนี้มีแต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆโอ้ เกิดใหม่เกิดปีนี้มันได้จักตัวพุ่นวะมันได้สี่ห้าหกบ่ ได้หกตัวบ่เกิดใหม่ เกิดบางแรงอ่ะ แม่ใหญ่อยู่ทางโน้นแม่ใหญ่ไกลๆโน้นทางโน้น ผม เบิดแล้วเฟืองเบิดแล้ว อีกสักหน่อยเจ้าของลงมา ก็ได้กินหญ้าแล้วนี่ เอาหญ้าให้กิน เอาหญ้าให้กินเบิดหญ้าแล้วก็ปล่อยลงทง ไปนอนแช่น้ำไปกินหญ้าอันอยู่ทง ตอนน้ำมัน แรงสี่ใบสี่ใบหา สี่โมงห้าโมงก็อวยมา อวยมาก็มา มาแมบน้ำลงขี้ตม กลับมามากินอยู่ตรงนี้อีก เพิ่นก็เกี่ยวให้มื้อละ สองสามล้อพุ่นได้เนาะให้ควายนี่เพราะว่าควายเพิ่นหลายเด้ ต้องเกี่ยวหญ้าให้ ดูแลอย่างดี อันนี้คือคลังเด้อันนี้คลังเดินได้ด้นี่ เลาะทงเลาะคลังเท่าล่ะอันนี้คือคลังเดินได้ ได้ลูก ได้ลูกทุกปีทุกปีเลย ปลาสิบตัวเนาะ สิบแม่ สิบแม่ตัวเมียก็ได้ปีละสิบ สองปีก็เศร้าเลยติ ถ้าแม่นว่าเจ้าของมานี่ก็ มาหาเจ้าของเลยหาเจ้าของหาเห็บให้ อันนี้ขนาดนี้ก็ยังย่างมา ย่างมาหาเลย แต่ก็กลัวนะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องกิติมาสาวบ้านดอน ให้กำลังใจให้แรงเชียร์ด้วยดีมาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ มีพลังกายพลังใจค่ะ ผ่านช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะปรารถนาขนาดนะคะให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ ทำเอาค่ะ ปฏิบัติตนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเป็นห่วงทุกคนนะคะ โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า